อันอันนี้หลวงปู่อ่ำครับหลวงปู่ผมบอกหลวงปู่ว่าพอดีจะมาหาอาจารย์ดิเรกให้อาจารย์ดิเรกเสก ท่านก็เลยฝากมาให้เดี๋ยวพอเห็นท่านยศมันหักเดี๋ยวผมค่อยส่งขอที่อยู่ติดต่อพี่อ้ำไว้นะครับหลวงพ่อ ร้อยสามปีครับยังมีชีวิตอยู่ครับ ครับ ครับ อัน อันนี้หลวงปู่อิ่มครับ นี่ถวายหลวงพ่อนะครับ ไปได้ได้
ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปีมายังปันเต วิทุงวิทุงรักนตายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปีมายังปันเต วิทุงวิทุงรักนตายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ
สา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิ
สัจยาโน ธัมโม โล กุตโร วโร สังโฆ ปังคปลา โต จะเก เต ตังรัตนัง
ตะเลเกงวัตุเมเข เต โลยมทันตาธรรมสวนกา น ตา
นี่พระอาจารย์เจนี่ไม่ต้องเดียว มหาไพศาลยาโนวายาปฏิฆาริยาปานโนเทพจักขุเววิปัสสยานสัมปสัมปันโนจตุตาจาตจรณสัมปสัมปันโนเตสังขยานโตพุทโธภะคะวาอาตาจตบุตธรรมสัมปันโนอเตตาเสตาปฏิหัตยานสัมปันโนอนาคตาเสตาปฏิหัตยานสัมปันโนปัจจุปันนาเสตาปฏิหัตยานสัมปันโนอิเมหิเตหิธัมเมหิสมานาคตาตาโสภะคะวายานโปปังขมยานานุปริวาสิตกายกรรมสัมปันโนญาณโปปังขมยานานุปริวาสิตวจีกรรมสัมปันโนญาณโปปังขมยานานุปริวาสิตมโนกรรมสัมปันโนอิเมหิเตหิธัมเมหิสมานาคตาตาโสภะคะวาสันตาสนปริปุณโนธรรมเทศนายปริปุณโนวิริยะปริปุณโนสมาเทสปริปุณโนปัญญายปริปุณโนวิปุตติยปริปุณโนอิเมหิตวะกติเมหิสมานาคตาสภะคะวะโนนาติตวานาติระวานาติกาปปาตังนาติเวคายิตาตังนาติอาปยาวาตมาโนนาติอาปติสังฆาอุเปกขาติกาตาระเสวะเตโหติปุตตธรรมังอเจติยาอเจตาเจตุปัสสนานังทิปาโกโหติอเจติเยเอเตนะสัจวะเจนะพุทโธวิยพุทธโลกาปิมหาเตชะ มหา นุภา วังวันตุ สัพพะ สรณังอัญญาสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเจนะโสติเตโหตุสัพพะทา ขินัง ปุราณังนวากาติสัมภวังวิรัตเจโต อิติปิโสภะคะวา ตโรปริสตา
มดเลยมด
มนิวารณังมรัตมนิวารณังมเรตาสานุภาเวนะอัตวาเตสังปุราณัง ปาริตัสสังฆเว
วหาปุราปริปุเรตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจโตสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
วิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวันวันตราย
ครับนี่เป็นเหรียญหล่อรอสอสองสี่สี่นะครับหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะครับใส่โอ่งรุ่นแรกนะครับนี่เป็นการสาธิตนะครับการทุบโอ่งนะครับก็คือว่าเราทุบที่ปากโอ่งนะครับมันจะเป็นปูนปลาสเตอร์ปิดอยู่นะครับเราก็พยายามทุบเบาๆนะครับให้ที่ปิดเนี่ยมันแตกนะครับแต่ว่าป้องกันไม่ให้โอ่งแตกนะครับเพราะว่า โอ่งเนี่ยเราเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้นะครับเพราะว่าเราจะเลเซอร์ไว้ที่โอ่งนะครับ
แล้วในโอ่งเนี่ยครับนะจะมีเนี่ยเขียนไว้ไหมครับแล้วในโอ่งเนี่ยครับจะมีมวลสารเป็นทรายวัดพระมหาธาตุและก็เป็นมวลสารเห็นไหมครับนะเป็นมวลสารเก่าแก่นะครับร้อยแปดชนิดนะร้อยแปดชนิดนะครับของพระเกจิคณาจารย์นะครับที่อยู่ที่พรรษาที่นะครับแล้วก็เป็น วาดนะครับวาดต่างๆนะครับเห็นไหมครับนะมันการลุ้นนะครับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับของ ในการลุ้นโอ่งนะครับการลุ้นเรียกว่าจัดการรายการจัดสร้างนะครับโอ่งนะครับแล้วเราก็ นี่นะครับนะเออ
อ่า
นะครับแต่แต่แต่จริงๆมันต้องทุบให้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 โอ่งมากกว่านี้นะ เอาทุบอีกทุบอีกนิดนึง
เพราะว่าค้อนมันแข็งเลย
นะครับ ค้อนแข็งครับ
แสดงว่าคน
ไม่ไม่เนี่ยได้อยู่ได้อยู่
ได้ไหมไหนว่าไหม
เออแต่ว่าต้องมีคือโอ่งโอ่งแตกก็ไม่
อ่า
ไม่เป็นไรนะครับ
ไม่ไม่ไม่เป็นอะไรนะครับนะโอ่งแตกก็ไม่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 มีปัญหาแต่ว่าบางคนก็อาจจะเก็บโอ่งไว้อย่างเงี้ยครับนะอ่า นะครับเห็นไหมครับนะอ่าก็จะมีเหรียญนะครับนะก็จะมีเหรียญนะครับก็คือเหรียญหล่อรอสอนะครับนะหลวงปู่อิ่มปัญญาพุทโธนะครับสองสี่สี่นะครับนะเออนะครับนะ
ดู ดูหมายเลขหน่อย
โอ้นะครับนะทีนี้คือตัวพิเศษนะครับอย่างนี้นะหมายเลขนะครับก็จะเป็นหมายเลขโค้ดที่เราตอกไว้นะครับก็จะเลขโค้ดนะครับเลข สองสี่สี่นะครับสอง สองสี่สี่ของรอสอนะครับนะก็ตรงนะครับก็ตรงตรงกับตัวเลขของวัตถุมงคลรุ่นนี้ด้วยนะครับนะก็อาจจะเป็นเลขโค้ดเลขเจ็ดเลขเจ็ดห้าแปดสี่อย่างนี้ครับว่าตามที่การจัดสร้างหรือจำนวนการจัดสร้างของวัตถุมงคลนั้นๆนะครับนะโอเคก็จะมีเหรียญจานะครับมีเกศาปู่อิ่มนะครับนะต่างๆนะครับแล้วก็ นะครับมวลสารเหล่านี้นะครับนะเขาเรียกว่านะครับเอาไปใช้ในเรื่องของการโปรยบ้านโปรยร้านได้นะครับนะเป็นมงคล
อ่า เขาเรียกว่านะครับอ่า ทรายนะครับธรณีสารนะครับเป็นทรายของวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับก็คือว่าเป็นทรายที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็เอาไปพุทธาภิเษกนะครับเอาไปปลุกเสกนะครับแล้วก็เอาไปผสมกับมวลสารหลายๆชนิดนะครับทรายนี้นะครับอ่าเอาไว้ทำอะไรนะครับบางท่านยังไม่ทราบนะครับทรายนี้นะครับท่านเอาไว้โปรยตามบ้านได้เลยนะครับป้องกันภูตผีปีศาจได้นะครับก็คือว่าให้กลับร้ายกลายเป็นดีนะครับไอ้ที่ดินตรงนั้นนะครับที่ไหนที่ร้ายอยู่นะครับสามารถเอาทรายนี้นะครับเอาไปโปรยรอบบ้านได้เลยนะครับถ้าว่าท่านจะไม่โปรยท่านจะเก็บไว้ในโอ่งก็ได้
เก็บใส่โอ่งไว้ก่อน
นะครับมันจะเป็นสิริมงคลแก่บ้านครับก็เขาเรียกว่าทรายธรณีสารนะพลิกนะครับให้กลับร้ายกลายเป็นดีนะครับเนี่ยมวลสาร ตา บอกเลยว่าเป็นสุดยอดมวลมวลมวลสารได้เลยนะครับแล้วก็ทรายนี่ก็สุดยอดมากๆนะครับ
ครั้งแรกนะครับที่มีการจัดสร้างนะครับเหรียญนะครับใส่โอ่งนะครับเรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกในเมืองใต้นะครับหรือเป็นครั้งแรกในประเทศนะครับประเทศไทยนี้นะครับนะในการจัดสร้างเหรียญใส่โอ่งนะครับเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อใส่โอ่งที่เป็นลังลุ้นนะครับเป็นการเปิดมิตินะครับแห่งการร่วมบุญนะครับเป็นการสะพานบุญให้กับ หลายๆวัดนะครับของทีมงานพัฒนครศรีที่ได้ไปร่วมนะครับจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับแล้วก็ถวายปัจจัยกับวัดนั้นๆเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่วัดนะครับและก็พระพุทธศาสนาสืบไปนะครับ